หลอดสุดท้าย ก็คือ LED นะครับ LED ย่อมาจาก Light Emitting Diode นะไดโอดก็คือเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง จริงๆแล้วไดโอดมันจะมีขนาดเล็กๆ สีแดงๆ ที่เราอาจจะเคยเห็นตามอุปกรณ์ไฟฟ้าสมัยยุคแรกๆนะอันนี้ก็เป็นไดโอดชนิดหนึ่งนะ แต่เป็นไดโอดที่ใช้สำหรับการให้แสงสว่าง นะเขาเรียกว่าไดโอดเปล่งแสงนะครับ เป็นการพัฒนาขึ้นมานะครับ จุดเด่นของมันก็คือเปิดปิดได้รวดเร็ว ไม่มีความร้อนนะความร้อนน้อยมาก นะครับ แล้วเอามาทดแทนกับหลอดไส้หลอด compact ได้เลย ทดแทนได้เลยนะครับ อายุการใช้งาน 50,000 ชั่วโมงขึ้นไปด้วยนะ หรือนับเป็นปีก็ประมาณ 5 ปี ถือว่าเป็นหลอดที่มาแรงที่สุดในยุคปัจจุบัน หลอดทุกอย่างถูกทดแทนด้วยหลอด LED หมด นี่บนโต๊ะผมเนี่ย นี่ก็ LED นะครับ แต่เป็น LED ที่เอาไว้แทนหลอดที่เป็นหลอดสปอตไลท์ นะครับ รูปร่างก็จะเป็นนี้ ข้างในจะเป็นเม็ด LED นะขั้วหลอดก็เป็นขั้วแบบนี้ขั้วเกลียว E27 นะก็ทดแทนได้เลย นะครับ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็เป็น LED นี่ อันนี้เป็นหลอดสีแดง เป็น red กล่องมันมีคำว่า red อยู่ นะครับ อันนี้บอกว่า อายุใช้งาน 15 ปีครับ สำหรับตัวหลอดตัวนี้นะ ตาม Data ของเขานะ นี่ เป็นหลอดสีแดง นะอายุก็ใช้งาน 15 ปีที่ดู ซื้อมาเตื้อเดียวคุ้มเลย หรือเป็นหลอดอย่างนี้ นี่ก็เป็น LED LED เอามาแทนหลอดฮาโลเจน เอาไว้ส่องในตู้โชว์สินค้าเห็นไหม นะเวลาคุณยังมีตู้โชว์คุณก็เอาหลอดตัวนี้ไปใส่ มันก็จะกระทัดรัดแล้วก็อยู่ในตู้โชว์ได้ คุณไม่สามารถเอาหลอดพวกนี้ไปใส่ มันใหญ่กว่ากันเยอะ หลอดพวกนี้ก็ผลิตออกมา ให้มันเหมาะกับพื้นที่ นะ หรือหลอดบางรุ่น นี่ อันนี้ก็เป็น LED ความพิเศษของหลอดนี้คืออะไร มีลำโพงครับ เป็นหลอดที่มีลำโพงอยู่ในตัว สามารถต่อแล้วก็คอนเน็กกับมือถือ แล้วก็เปิดเพลงได้ นะอันนี้ความเจ๋งของมันเนี่ยเขาเรียกว่า Sound Blast ก็คือเป็นหลอดที่มีลำโพงในตัว นี่ก็เป็น LED เนี่ย ปัจจุบันเป็นยุคแบบนี้ละ เป็นยุคของ LED นะครับ LED บางตัวสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ นี่ อันนี้รีโมทสำหรับเปลี่ยนสีหลอด LED อยู่ด้านหลังผมเนี่ย สามารถกดเปลี่ยนสีได้ นะ อยากได้สีแดง สีส้ม สีเหลือง เปลี่ยนได้หมด เนี่ยครับ ปัจจุบันเป็นยุคแบบนี้ นะเพราะนั้น LED ถือว่าเป็นอะไรที่กำลังมา อันนี้ก็เป็น LED แต่เป็น LED แบบแบน นี่ แบนเลย เอาไปแทนดาวไลท์ รู้จักดาวไลท์ไหมโคมดาวไลท์ที่เราไปเจาะในบ้านเราแล้วเป็นเบ้าเป็นหลุมเข้าไป อันนี้ไม่ต้องใช้หลอดนะ เป็นแผ่น LED นี่คุณเจาะฝ้าคุณก็เอาตัวนี้เข้าเสียบเข้าไป อันนี้คือ driver มัน นี่ก็ต่อไฟฟ้า driver จะเป็นตลับ ต่อกับหลอด นะ เนี่ยคือยุคของ LED นะครับ LED บางตัวเป็นแบบเส้น นี่ อันนี้เป็นหลอดแบบ LED แบบเส้น มันก็จะเป็นเส้นเป็นเชือกแบบนี้ นี่เป็นเชือกนะ เป็นขดเลย เวลาคุณจะใช้คุณก็ไปซ่อนอยู่ใน เฟอร์นิเจอร์ก็ได้ ซ่อนบนฝ้าเพดานก็ได้ แล้วก็ต่อวงจรให้มัน มันก็จะสว่างมา อันนี้เขาเรียกว่า LED แบบเส้น นะครับ เพราะฉะนั้น LED มีหลากหลาย เอาไปแทนหลอดที่เป็นหลอดวงกลมก็ได้ มันก็จะเป็น LED แบบนี้ นี่ เป็นแผ่นๆแบนๆเลย นี่เห็นไหม นี่เม็ด LED ก็คือเม็ดไอ้เหลืองๆเนี่ย อันนี้ก็ driver มัน ตัวนี้ driver มัน มีแม่เหล็กด้วยนะ อันนี้เป็นแม่เหล็กเอาไว้ดูดแปะเข้าไป เนี่ย อันนี้ก็ไปแทนกับโคมที่เป็นโคมแบบวงกลม นะ ไปทดแทนเนี่ย บางเลย นี่คือหลอดไฟนะ แต่เป็นหลอดไฟที่เรียกว่า LED lamp เห็นไหม นั้นเราต้องรู้จักหลอดพวกนี้เอาไว้ เพราะแน่นอนคุณก็ต้องใช้ในชีวิตประจำวันด้วยส่วนหนึ่งนะครับ มันก็เลยเป็นยุคของ LED นะ ไม่มีการกระพริบนะ หลอดพวกนี้เป็นหลอดแห่งอนาคต นะครับ เปิดปิดได้เลยนะครับ บางหลอดเปลี่ยนแสงได้ บางหลอดมีฟังก์ชันอื่นๆเติมเข้าไป นะ บางหลอดติดต่อผ่านแอปได้ นะ เปิดปิดผ่านแอปได้ ตั้งเวลาได้ ได้หมดอะปัจจุบันอะนะ พอมันผ่านแอปได้มันก็จัดการได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นยุคของอนาคต พอคุณไม่ได้เปลี่ยนหลอดบ่อยๆใช่ไหม หลอดพวกนี้มันทน มันก็ไปลดขยะ ให้กับโลกด้วย อันนี้คือส่วนที่จะได้ support กลับมานะครับ เพราะหลอดพวกนี้ค่อนข้างจะ ทนนะ ประหยัดพลังงานด้วย นะ ใช้ไฟน้อยลง นะ ไม่สร้างขยะนะก็ถือว่าเป็นหลอดที่ยอดเยี่ยมนะครับ ในยุคปัจจุบัน เนี่ยครับ ถ้าคุณใช้หลอดไส้ 15 วัตต์ คุณใช้หลอด compact 3 วัตต์ คุณใช้ LED แค่วัตต์เดียว เนี่ยก็คือการทดแทนกันและกัน เห็นไหม คุณใช้หลอดไส้60 วัตต์ คุณใช้ compact 13 วัตต์ คุณใช้หลอด LED แค่ 5 วัตต์ เห็นไหม เพราะนั้นการลดลงของการใช้พลังงานไฟฟ้าก็จะลดลง โดย based on คือลำแสงใกล้เคียงนะ ลูเมนของแสงจากหลอดใกล้เคียงกัน ทีนี้เราเติมพลังงานไฟฟ้าเข้าไปเท่าไหร่ จุดเด่นก็คือเรื่องอายุการใช้งานนะครับความร้อนต่ำไม่มีก๊าซพิษนะครับตัวขนาดเล็กนะ นี่เอามาทดแทนกับหลอดไส้กับหลอดคอมแพคได้ ให้แสงขาวนะฮะ ไม่มีการกระพริบแสงสบายตาธรรมชาติ นี่อายุการใช้งานนานกว่านะครับประมาณ 50,000-60,000 ชั่วโมงขึ้นไป นะครับ ให้แสงในทิศทางตรงนะหมายความว่าหลอดที่มันลำแสงของเม็ดสีเม็ดของหลอดมันจะพุ่งออกมาทางด้านหน้าของตัวหลอด เพราะนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้อะไรที่มาสะท้อนแสง ซึ่งต่างกับหลอดชนิดอื่นนะหลอดชนิดอื่นแสงมันจะออกไปเรื่อยก็คือออกรอบๆรอบๆตัวหลอดนึกออกไหม เพราะนั้นเราก็ต้องไปบังคับแสงเฮ้ยหลอดจะขึ้นไปข้างบนเว้ยก็ไปหาอะไรมาครอบด้านบน เพื่อบังคับแสงลงมาด้านล่าง นะเขาเรียกว่าตัวสะท้อนแสง เพราะนั้นพอมันผลิตแสงมาพวก LED เนี่ยแสงมันจะไดเรกลงมาด้านล่าง นะครับการผลิตโคมไฟก็ไม่ต้องวุ่นวาย นะไม่ต้องไปออกแบบตัวสะท้อนแสงอะไรต่างๆนั่นนะไม่จำเป็น นะครับเพราะลำแสงมันลงมาข้างล่างอยู่แล้วเนี่ยครับ แม้ถ้าเป็นหลอดชนิดอื่นนะหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์หลอดไส้เงี้ยแสงมันจะวิ่งไปเรื่อย เพราะนั้นเวลาคุณผลิตโคมไฟคุณก็ต้องไปหาอุปกรณ์สารมา เพื่อให้สะท้อนลำแสงที่มันวิ่งไปด้านอื่นๆให้มันลงมาด้านล่าง แต่ถ้าเป็น LED ไม่ต้องเม็ด LED หันหน้าไปทางไหนลำแสงวิ่งไปทางนั้น นะเพราะนั้นก็จะไปด้วยไปช่วยในการผลิตดวงโคมให้มันง่ายขึ้นด้วย นะครับ ก็เหมือนกับไอ้โคมแบนๆเมื่อกี้ใช่ไหม โคมดาวไลท์เมื่อกี้เห็นไหม เนี่ยแบนเลย เพราะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องผลิตโคมให้มัน โหนกเข้าไปใช่ไหมเพราะโหนกเข้าไปมันก็ต้องไปวางขั้วหลอดอีกอันนี้ไม่ต้องเลยระยะห่างของฝ้า น้อยเดียวคุณก็ติดตั้งตัวนี้ได้ นะมันก็ไปช่วยในเรื่องของกระบวนการติดตั้งด้วย นะครับพื้นที่ตรงไหนที่มีฝ้าเพดานแคบๆเงี้ย มันอาจจะไปติดกับท้อง ท่องานระบบท้องคาน เฮ้ยติดดาวไลท์บ่ได้ทำไงดีก็ไปเลือกพวกนี้มาใส่แทน ประหยัดไฟฟ้าแน่นอนนะครับพวกนี้ก็จะมีค่าลูเมนต่อวัตต์ประมาณ 80-120 ลูเมนต่อวัตต์ นะครับก็ถือว่าเป็นหลอดที่มีความประหยัดไฟนะครับ นี่ สัดส่วนของการใช้งานก็จะเยอะขึ้นนะอันนี้ปริมาณการใช้ไฟเนาะกิโลวัตต์ฮาวชั่วโมงเนี่ย หลอด LED ก็จะน้อยสุดเมื่อเทียบกับฮาโลเจนเมื่อเทียบกับฟลูออเรสเซนต์ ติดตั้งในที่แคบได้เห็นไหมอย่างหลอดเมื่อกี้หลอดบางๆเมื่อกี้นะก็สามารถไปติดบริเวณพื้นที่แคบๆได้หรือหลอดที่เป็นหลอดเส้นใช่ไหม หลอดเส้นอย่างเงี้ย เนี่ย เราก็ไปซ่อนอยู่ในหลืบ นะนอกจากมันจะให้แสงสว่างได้แล้วอาจจะไม่ได้มากแต่มันก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นนะเป็นหลอดที่ใช้ประดับตกแต่งได้ ไม่มีสารประหลอดไม่มีสารพิษเนาะเพราะว่าหลอดถ้าเป็นหลอดเมทัลฮาไลด์หลอดโซเดียมพวกนั้น มันจะมีการเติมสารเข้าไปในตัวหลอดเยอะ แล้วนั้นก็จะมีผลกระทบกลับมาก็คือไปสร้างมลภาวะนะครับต่อสิ่งแวดล้อม บำรุงรักษาต่ำนะครับอายุก็ใช้งานนาน ใช้ในที่อุณหภูมิเย็นจัดๆได้นะ LED เนี่ยนะเพราะว่ามันไม่มี starter ไม่มีบัลลาสต์ใช่ไหมมันก็สามารถที่จะไปจุดติดได้เลย เอาไปใช้ในห้องเย็นก็ได้นะครับไม่มีแสง UV ไม่สร้างอันตรายนะครับใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า ลดภาวะโลกร้อนนะครับ LED คืออนาคตนี่เพราะฉะนั้นทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกก็หันมาใช้หลอดประเภทนี้กันมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ในอนาคต LED ยังไงก็ต้องมาใช้เยอะมากขึ้นแน่นอน นะพวกเราก็ต้องรู้จักเอาไว้นะ เนี่ยง่ายๆเลยถ้าพวกเราบอกว่าเฮ้ยทำไมค่าไฟหอมันแพงจัง ลองเปลี่ยนหลอดเลยครับ นะหลอดในหอเป็นอะไร ถ้าลองฝึกเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะ จากเคยเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็ไปลงทุนซื้อ LED มาเปลี่ยน ครูว่าปีหนึ่ง ก็คืนทุนละคุ้มค่าละ ค่าไฟจะลดลง นะยืนยันได้เลย นะครับเพราะหลอดมันจะวัตต์มันก็จะลดลงนะครับเพราะนั้นการกินไฟก็จะลดลง พวกชิปพวก driver นี่ก็แล้วแต่ผู้ผลิตเนาะ นะเพราะ driver ดีมันก็จะทำให้อายุการใช้งานของหลอดนาน นะสังเกตว่าหลอดมันจะมี driver หมดเลยนะเนี่ย ไอตัวเนี้ยสำคัญ ไอตัวเม็ดหลอดตัวเนี้ยไอ50,000 ชั่วโมงเนี่ยก็คือไอตัวนับอายุของเม็ดหลอดตัวนี้นะ แต่ตัวที่พังมากๆไวๆคือตัวเนี้ย เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะเพราะนั้นเวลาเราไปเจอไฟฟ้าที่มันเขาเรียกว่าอะไรสวิงใช่ไหม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้พวกเนี้ย พังไอ้ที่พังไอ้ตัว driver ไอ้ตัวหลอดไม่พัง ประเภทของการใช้งาน LED แล้วไปทดแทนเห็นไหมก็จะมีการใช้งาน LED ในอาคารนอกอาคารแล้วก็ไฟตกแต่ง ในอาคารก็เป็นตัวนี้ LED มาแทนพวกหลอดไส้ เอามาแทนพวกหลอด Compact Fluorescent หรือไปแทนพวกนี้ LED ก็เป็นแบบนี้เป็นแบบสปอตไลท์ให้แสงเยอะๆมันจะมี LED บางรุ่นที่เขาเรียกว่าค่าลูเมนสูงๆเราก็ไปทดแทนได้ครับ เอาไปแทนดาวไลท์เห็นไหมดาวไลท์เราเคยเป็นแบบนี้ ต้องบุ๋มเข้าไปต้องใช้พื้นที่ตรงนี้เยอะๆเราก็ไปเลือกเป็น LED แบบแบนๆตะเกียมาแทน นะการทดแทนก็จะเกิดขึ้น นะเราไม่ต้องเปลี่ยนหลอดด้วยใช่ไหมถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนทั้งจาน <laughs> คือคุณไม่ต้องมาเปลี่ยนหลอดแต่พื้นที่ในการติดตั้งมันใช้น้อยเดียวอะนะไม่ต้องมีพื้นที่ของฝ้าเพดานเยอะ นะครับ หรือไปใช้แบบนี้ใช่ไหมเราเคยใช้ฟลูออเรสเซนต์แบบกลมมีบัลลาสต์มี starter เราก็มาใช้เป็นแบบตัวนี้แทน เห็นไหมเป็นแบบแบนๆตัวนี้แทนเอาหลอดเก่าออกครับแล้วก็หลอดตัวนี้แปะเข้าไปเลยหลอดพวกนี้จะมีแม่เหล็กนะเห็นไหมจะมีแม่เหล็กหมดเลยเพราะนั้นคุณเอาหลอดตรงนี้ออกแล้วคุณก็ตัวนี้ก็ไปแปะกับโคม ซึ่งโคมส่วนใหญ่มันจะเป็นโคมเป็นเหล็กอยู่แล้วเนี่ยเขาคิดมาแล้วไงว่าเฮ้ยเอาหลอดตัวนี้ไปแทนหลอดเก่าได้ยังไงเอาหลอด LED ไปแทนหลอดวงกลมได้ยังไง ก็เอาออกมาแล้วก็เอาแม่เหล็กดูด นะเหมือนกันตัว driver ก็มีแม่เหล็กด้วยก็ไปทดแทนกัน LED ไปแทนหลอดพวกนี้เคยเจอไหมหลอดพวกนี้เขาเรียกว่าหลอดสปอตไลท์เนาะอันนี้เป็นฮาโลเจน2ขั้วแสงเหลืองๆ ก็มี LED แบบนี้มาทดแทน นะเป็น LED ที่เป็น เขาเรียกว่า LED แบบสปอตไลท์ นะครับมาทดแทนเลยแทนกันได้เลยนะครับ หรือเป็นแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าโคม high bay นะรุ่นก่อนก็จะเป็นแบบนี้ ใช้บริเวณโถงเพดานโรงงานอุตสาหกรรม นะหลอดพวกนี้ก็จะเป็นหลอดพวก metal halide หลอดแสงจันทร์ ก็เปลี่ยนมาใช้เป็น high bay แบบอิเล็กทรอนิกส์ high bay นะแต่ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะไม่สามารถที่เอาหลอดไปใส่ได้นะมันจะเป็น high bay พร้อมหลอดนะเป็นชุดไปเลยก็เอาออกเลย เอาทั้งเบ้าเลยแล้วก็เอาตัวนี้ไปแทน ปัจจุบันผมดีไซน์เป็นรุ่นนี้หมดละ นะครับเพราะว่าอายุการใช้งานมันทนเราก็เลือกรุ่นดีๆหน่อยมันก็จะทนทาน นะครับเขาเรียกว่า High Bay LED หรือไฟถนนใช่ไหมเคยใช้ไฟถนนแบบนี้มันก็จะมี LED สำหรับไฟถนนโดยเฉพาะนะแต่คุณก็ต้องไปเลือกที่มันเป็นรุ่นที่มีแสงออกเหลืองๆใช่ปะเราต้องการความ ปลอดภัยของถนนใช่ไหมเราก็ไปเลือกเป็น LED ที่เป็นแสงสีส้มๆนี่ก็เหมือนกันก็เป็น LED สำหรับไฟถนน บางรุ่นมีโซลาร์เซลล์ด้านหลังนะนี่โซลาร์เซลล์ด้านหลัง นะแล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะบางรุ่นอาจจะมีกล่องที่เอาไว้ แบตเตอรี่ ก็เป็นไฟถนนที่ไม่ต้องเดินสายไฟ คุณทำตอหม้อเสาเสร็จคุณก็เอาโคมตัวนี้ไปวางปึ๊กเลย เหมือนที่ดอยสะเก็ดอ่ะดอยสะเก็ดก็ใช้โคมพวกนี้อยู่ ก็คือเป็นโซลาร์เซลล์พร้อมกับหลอดภายในตัว ข้อดีคือคุณไม่ต้องไปเดินสายไฟให้มัน มันก็จะติดสว่างเองอัตโนมัติ นะกลางวันก็ชาร์จไฟไว้แบตเตอรี่กลางคืนก็ มีตัวเซ็นเซอร์จับแสงใช่ไหมแสงมืดถึงเวลาที่มันทำงานมันก็ ออกเองตอนเช้าแดดมาแสงแดดมาพระอาทิตย์ขึ้นมันก็ดับเอง ก็ชาร์จพลังงาน ก็เป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆจนกว่าแบตจะเสื่อม มันก็ต้องไป service เรื่องของแบตเตอรี่แทน นี่อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ไอ้โหนกตัวนี้คือเซ็นเซอร์ฮะ เขาเรียกว่า motion sensor ก็คือตรวจจับคนเคลื่อนไหว อันนี้จะเหมาะสำหรับห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำสาธารณะ อย่างห้องน้ำในห้องโรงเรียนเงี้ย คนเดินเข้ามันก็ออกเอง คนไม่อยู่เดินออกก็ดับเองนะอันนี้เขาเรียกว่า motion sensor อันนี้เป็นแบบอะไร กลางวันกลางคืนก็คือเป็นแบบ timer ตั้งเวลาเอง มีเซ็นเซอร์แสง นะครับตอนเช้าก็ดับเองตอนกลางวันก็สว่างเอง อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับไฟสนามไฟสวนใช่ไหมเป็นรุ่นที่เหมาะอย่างงานแบบนั้น นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมไปแอบถ่ายมาตาม อันนี้น่าจะเป็นโฮมโปรนะถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็เป็นพวกไฟ ถนนแต่อาจจะเป็นถนนในบ้านอะ ในหมู่บ้านอะไรพวกนี้แสงก็อาจจะเป็นแสงขาวๆนะแต่ถ้าเป็นซูเปอร์ไฮเวย์แนะนำเป็นแบบแสงเหลือง นะแต่ถ้าเป็นถนนในหมู่บ้านในชุมชน ในบ้านตัวเองอะไรเงี้ยก็ ใช้เป็นแบบแสงขาวก็ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง safety มากเราไม่ได้ขับเร็ว ถูกไหม นี่ มีหลากหลายครับมีไฟกงไฟกิ่งเป็น solar sensor หรือเป็นแบบไฟประดับเป็น LED เป็นไฟแบบธูปแบบเทียน มีหลากหลายนะ LED มันไม่ใช่อยู่ที่หลอดไฟปกติธรรมดาทั่วไป มันจะไปอยู่ในศาสนาด้วยนะเอาเป็นเหมือนกับเปลวเทียนหลอก ก็มี เพราะการใช้งานก็พิจารณาด้วยว่ามันเอาไปแทนอะไรจะใช้กับอะไรนะ LED มันมีเยอะจริงนะเยอะมากๆนะครับขั้วหลอดใส่กันได้ไหมนะครับมันเป็นขั้ว E27 ไหมหรือเป็นขั้ว E13 นะแต่ถ้าเราใช้ประจำมันจะเป็น E27 นะครับ ประสิทธิภาพหลอดเป็นยังไงติดตั้งภายนอกหรือภายในนะครับก็จะมีค่าของการทนน้ำใช่ไหมเขาเรียกว่า IP ใช่ไหมเหมือนมือถือ IP 6568นะก็เป็นค่าการทนน้ำทนฝุ่น มาตรฐานรองรับเป็นยังไงนะครับเงื่อนไขการรับประกันมีไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟในการเปรียบเทียบของหลอดในแต่ละรุ่นนะครับในหนังสือก็มีนะคุณก็ดูในส่วนของประสิทธิภาพ นะค่าดัชนีความถูกต้องของสีเห็นไหมหลอดไส้ฮาโลเจนนี่จะเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าเน้นเรื่องของความถูกต้องของสี แต่ถ้าเป็น low sodium นี่เป็นศูนย์เลยนะ แต่ถ้าอายุการใช้งานก็อยู่ที่ LED ไหม 50,000 60,000 ชั่วโมง มันอยู่ที่ประเด็นที่เราจะมองนะมิติ มองเรื่องประหยัดไฟหลอดอะไรประหยัดไฟที่สุดครับ low sodium เห็นไหม190แต่ถ้าเรามองว่าเรื่องของประหยัดไฟตัวนี้ยังชนะเลิศ นะ LED บางรุ่นก็อาจจะทำได้ถึงขนาดนี้แล้วแต่ตอนนี้ถ้าตามตารางตัวเนี้ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมีการเปรียบเทียบเรื่องของการประหยัดไฟฟ้า ค่าความถูกต้องของสี แล้วก็อายุการใช้งานนะอยู่ที่ประเด็นที่เราจะไปใช้อันนี้เป็นตัวเสริมนะ เรื่องสีเรื่อง feeling เรื่องการเปิดปิด on off อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะเปรียบเทียบกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ หลอด นะระหว่างหลอด LED หลอดฟลูออเรสเซนต์แบบเล็กนะแล้วก็หลอดไส้แบบธรรมดา เนี่ยค่าใช้จ่ายเห็นไหมถ้าเราไปใช้หลอดไส้เราโดนค่าใช้จ่ายรวมๆอยู่ที่ 200,000 กว่าบาท ใน1ปีนะแต่ถ้าเราใช้ LED เหลือแค่ 26,000 ต่อหลังนะต่อ 60,000 ชั่วโมงโทษทีไม่ใช่ต่อปีนะต่อ 60,000 ชั่วโมงที่ใช้งานก็คือเทียบเท่ากับหลอด LED 1 หลอด นะผ่านเวลาไป 60,000 ชั่วโมง การลงทุนสำหรับ LED คือ 26,000 รวมๆเลยนะรวมค่าไฟรวมค่าติดตั้งรวมค่านู่นนี่นั่น แต่ถ้าเป็นหลอดไส้เนี่ย 200,000 กว่าบาท ต่างกันหลายเท่าตัวนะ10 เท่าตัวใช่ปะ แต่ถ้าเป็น Compact Fluorescent ก็ประมาณ2 เท่าตัว อันนี้เขาเปรียบเทียบในมุมมองของความคุ้มค่า นะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบในเรื่องของวัตต์ที่จะใช้นะครับว่าลูเมนอยู่ประมาณนี้นะเราจะใช้ LED อยู่ประมาณกี่วัตต์ Compact Fluorescent กี่วัตต์นะ CFL นี่คือ Compact Fluorescent แล้วก็หลอดไส้ประมาณกี่วัตต์ อันนี้เป็นเรื่องอาจจะเป็นมุมมองเรื่องของลูเมนเป็นตัวตั้ง ลูเมนก็คือเป็นค่าของลำแสงเนาะว่าจะต้องการกี่ลูเมน